โอเค ได้แล้วแหละ แคปหน้าจอโอเคได้ละ วันนี้นะครับ ผม Kaiki นะครับ ผมก็จะมาสอน วิธีการ โหลดเกมของผมอะนะ คืออย่างแรกเลยนะครับ คือ สมมติว่าเพื่อนๆคนไหนนะที่ว่า อยากโหลดเกมอะไรก็ตามนะครับ เพื่อนๆก็เข้ามาใน เดี๋ยวอย่างแรกเพื่อนๆแบบเห็นว่าเฮ้ยใน Play สโตร์ แบบเฮ้ยกูอยากเล่นเกมนี้ว่ะเกมแบบ เฮ้ยเกมนี้มันโอ้กูอยากเล่นอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆเห็นแบบนั้นนะครับ แบบเฮ้ยกูอยากเล่นแต่ว่าบางเกมมันเสียเงินไงนะ พอบางเกมมันเสียเงินปุ๊บก็ อยากที่จะ เขาเรียกอะไรอยากที่จะเฮ้ยแบบไม่อยากเสียเงินเล่น อยากจะ ได้มาฟรีๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธี โหลดกันนะครับ ก็ รอสักครู่ เอาละครับ แล้วก็ถึงหน้านี้กันแล้วใช่ไหมครับ หน้าที่ว่าต้องเสียเงินซื้อเนี่ย แต่อันพวกนี้ที่เห็นตรงนี้ เนี่ยไอ้แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย อันนี้คือผมซื้อเองนะ เอ้ย Minecraft Story Mode เพิ่งเคยเห็นนะครับ ก็เนี่ยนะ สมมติว่าเพื่อนๆอยากที่จะ เขาเรียกอะไรนะ หาเกมที่มัน น้อยๆหน่อยครับแป๊บนึง สักครู่ครับ สมมติว่าเกมนี้อะ เกมปลาเนี่ย นะครับ เพื่อนๆอยากจะโหลดใช่ไหมแบบราคามัน 69 บาทใช่ไหมก็เอ้ยอะไรอ่ะ69 คือแบบเราก็มีเงินนะคือแบบเราก็อยากซื้อ ใช่ไหม คือแบบหลายคนที่จะซื้อได้ก็คือซื้อไปครับไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่า คนที่ว่าแบบเอ้ยเราไม่มีเงินอะไรแบบนี้ คือแบบเฮ้ยแต่ว่าอยากเล่นมากมัน ไม่มีเงินอะไรแบบนี้ครับก็ นี่ครับ เพื่อนๆก็แค่ ดูชื่อเกมนะครับชื่อเกมไว้ใช่ไหม นะผมก็ แต่ผมไม่เอาเกมนี้ครับเอาอันอื่นดีกว่า เอาอันไหนดีอะ อันไหนดีนะ พออยู่แล้วครับ เอาเป็นว่า อันนี้แล้วกันนะ นะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมครับว่า Minecraft Pocket Edition โอเคนะครับ ดูแบบมันราคามันเยอะไงคือแบบหลายคนมันก็ไม่อยาก ที่จะซื้อครับเดี๋ยว เอาละ สวยละ สวยละสวยละ เฮ้ยรีบเร็วๆดี เครื่องดีเลย์โอเค นี่ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม คือในภาคนี้มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็ไม่ต้องอะไรมากมายครับ แล้วก็ดูเพิ่มเติม ฮะ กดแปลภาษาให้ด้วยอ่ะ โอเค ทำแพลตฟอร์มกับ Windows 10 Beta โอเคนะครับ ใส่สร้างโลกนี้ยังเหมือนเดิมเลย เฮ้ยมี 0.12.2 ด้วยเหรอ โอเค เพื่อนๆก็ ง่ายๆครับ อันนี้คือของผมยังเป็น เวอร์ชั่น 0.11 อยู่เลยนะ เนี่ย Minecraft ของผมอันเนี้ย เนี่ย ยังเป็นเวอร์ชันเนี้ย ยังเป็น 0.11 อยู่เลยครับ ก็ นะ เข้าแอปอะไรก็ได้ครับ แอปเบราว์เซอร์ที่เพื่อนๆคิดว่ามันเร็วที่สุดนะครับ ก็หลังจากที่เข้ากันแล้วก็ <coughs> รอสักครู่ครับ นี่ เข้า Google ครับ โอเค เนื้อเพลงใจเย็นใจเย็นเนื้อเพลง โอเคนะ พอมาถึงหน้านี้ เพื่อนๆก็ เอาจะยังไง รอไปให้หมดครับ คือเครื่องอาจจะแหลกบ้างอะไรบ้างก็ ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ Minecraft ใช่ไหมครับ Minecraft PE เนี่ยครับ เพื่อนๆก็เขียนแค่นี้ แล้วก็ 0.12.2 แค่นี้เองครับ คือมันจะมีว่า ทางแบบ APK 4share หรือว่าดาวน์โหลดอะไรก็ช่างครับ แต่ผมสูตรของผมคือผมกดแค่นี้ นะครับ ค้นหาครับ นี่ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้อยู่แบบนี้ นะครับ คือเราไม่สนตรงนั้นครับ บิว7ดาวน์โหลด มันน่าจะมีอยู่แหละครับ นี่ครับ ตอนนี้ กดเข้าไปครับ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ของ YouTube หรืออะไรก็ตาม จะหาทาง YouTube ก็ได้ แต่ส่วนมากเวลาผมโหลดเกมผมชอบดูในลิงก์ใต้ YouTube นะ นี่ครับ มันจะเป็นช่องแบบนี้ เราก็กดคำบรรยายครับ เผยแพร่นี่ไงครับ มันก็จะมี ไฟล์มาให้ กดเข้าไปเลยครับ ของ Media File เปิดใช้ครับ โอเค แล้วก็กดโหลดครับ เผื่อต้องโหลดด้วยอื่น ทุกครั้งเลยดีกว่า ง่ายดี โอเค กรุณารอสักครู่นะครับ จนกว่ามันจะโหลดเสร็จ โอเค 40 45 46 50 แต่เมื่อกี้มัน10เท่าไหร่นะ ขึ้นมาวะ โอ้ย ทำไมพี่เอกมาอัพคลิปตอนนี้วะ แคปไป โอเคครับ หลังจากที่โหลดได้แบบนี้แล้ว กดออกเลยครับ ออก คือเราก็ไม่ทราบนะครับว่าที่เขาเล่นมาเนี่ยคือแบบอะไร แล้วเราเข้าไปที่ ตัวจัดการไฟล์ของเรานั่นเองนะครับ ใช่ครับ อ้าวโหช้าปุ๊บมาพับเลย ก็ เนี่ยครับหลังจากที่เราเข้ามาในดาวน์โหลด เนี่ยครับ แค่นี้ แต่ว่าของผมยังไม่รู้นะว่าทำไมมันถึงเล่นไม่ได้ แล้วก็ ถือว่า อันนี้นะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ติดตั้งแล้วก็อะไรต่างๆนานา เนี่ยเหมือนกับ เนี่ย Io Clio เนี่ย อันนี้คือไม่ใช่อะไรนะครับ แต่ว่า ผมไปโหลดแบบเขาเรียกอะไรอะ โหลดแบบมี mod อะเนี่ย ถ้าจะถามว่า แบบมี mod พี่โหลดยังไงนะครับ ก็บอกว่าวิธีการเดียวกันนะครับ แล้วถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยมา อธิบายในคลิปหน้าให้ฟังกันนะครับ โอเค ฝันดี ในแม่ครับ